สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมฝึกสมาธิตั้งแต่สามขวบนะครับ ปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบหก ปี คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ชีวิตของคนเราอยู่บนเส้นทางของความ ประมาทนะ ไม่ใช่ไม่ประมาทนะ การกิน การใช้ชีวิต การสูบบุหรี่ การกินเหล้า การเที่ยว แม้กระทั่งความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของ งาน ชีวิตรัก ชีวิตครอบครัว ทุกอย่างถ้าเราจัดวางไม่เป็น ชีวิตเราก็ไม่มีเป้าหมาย เพราะวนอยู่กับปัญหา วันนี้คุณผู้ชมสามารถหมดปัญหาได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมรู้ว่าเราสามารถเกิดใหม่ ในร่างเดิม เขาเรียกว่าเวลาจุติเกิด ทุกคนมีเวลาเกิดครับ ตั้งแต่เกิดเลย แต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเรารู้เวลาที่ใช่เป็นเวลาของจักรวาล อย่างของผมเกิดบ่ายสอง นั่นคือเวลาเกิดจริงความเป็นมนุษย์ แต่เราสามารถเกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วใช้ลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้นเวลานั้น ผมเกิดเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาที อันนี้เกิดจากใน การนั่งสมาธิขั้นสูงนะครับ ผมก็จะเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วก็เห็นทุกอย่างว่าชีวิตของคนเรามันเกิดดับเกิดดับ ขณะที่เราหายใจก็การเกิดดับเหมือนกัน หายใจเข้าชีวิตมี หายใจออกคือความตาย ต้นไม้ ช่วงเช้าก็มีชีวิตอยู่ได้ ช่วงกลางคืนก็เหมือนกับความตาย เช่นกัน ความชุ่มชื้นที่เกิดขึ้นก็ต้องมีความโรยลา แต่เราสามารถทำให้มันเกิดความเสถียรและความสำเร็จได้ ถ้าคุณผู้ชมเลือกเชื่อเรื่องของตัวเลข สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีของผมเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้ว คุณผู้ชมอยากได้เวลาจุติเกิดของตัวเอง ติดต่อมาที่ ไลน์ at โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง มีคำว่า at นะครับ แล้วก็ P O P A T A S สองศูนย์สองหนึ่ง แล้วใช้ลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้น หายใจเข้าสุดกลั้น หายใจออกสุดกลั้น ต้องกลั้นลมทุกครั้งนะครับ แล้วก็กระตุ้นตัวไมโครชิปที่หลังท้ายทอย แล้วที่ทุยของเรานะครับ แล้วก็ตั้งตัวเลข ห้า นาทีกลางหน้าผาก แล้วก็ตั้งชุดคำสั่งคำอธิษฐานที่อยากจะได้ ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณ ผมยกตัวอย่างคนที่มีเวลาเกิด ถ้าอยากจะรู้นะครับ เช่น สมมุติเรามีเวลาเกิดลงท้ายด้วยเลขเก้า เช่น สิบสองโมงเก้านาที ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีเลขเก้าสมมุติ ฉะนั้นถ้าใครมีเลขเก้า ก็เป็นคนที่มีจินตนาการสูง มีการความคิดสร้างสรรค์ มีความมุ่งมั่น ที่อยากจะไปสู่ความสำเร็จแบบ ห้ามเหนื่อย ฉะนั้นคนที่มีเลขเก้าก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าวางแผนชีวิต ตลอดเวลา ทุกชีวิตในชีวิตงานดำเนินชีวิตมีการแบบแผน มีระบบมีระเบียบ และที่สำคัญที่สุดเป็นคนเรียนรู้อะไรค่อนข้างไวโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่รู้มาก่อน ถ้าอยากรู้ต้องรู้ให้ได้ แต่คนที่มีเลขเก้ามีจุดเสีย คือจะมีพี่น้องน้อย หรือมี ความเป็นส่วนตัวสูง ทั้งๆที่ดูเหมือนมีเพื่อนเยอะ ฉะนั้นเลขเก้าเป็นเลขที่เขาเรียกว่า อาจจะบางครั้งมีความเครียดในตัวเองภายในนะ แต่ไม่แสดงออก ฉะนั้น ถ้าอยากจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเวลาเกิดใหม่แล้ว แล้วคุณผู้ชมจะโชคดี ถ้าเชื่อเรื่องนี้นะครับ ผมหมอแกนมีเวลาเปลี่ยนเกิดใหม่ไม่พออ่อนกว่าวัยผมอายุห้าสิบหกนะครับ ปีนี้ปีสองพันยี่สิบหกผมกำลังจะห้าสิบเจ็ดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ